ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นนะคะ อ่า อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งฝักโชคเก้าชั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเชื้ออ่าของอ่าทับทิมนะคะ อากาศหนาวเขาจะออกไปทางโทน อ่า สี ม่วงแดงนะคะ ม่วงแดง ม่วงดำแดงไปแบบนั้นนะคะ จะเข้าแบบแดงๆ อ่า ยิ่งกว่านี้อีกนะคะ อ่ะ อันนี้ก็มีเมล็ดที่ได้ทำการทดลอง อ่า เพาะไว้นะคะ เขาก็เปิดด่างมาแบบนี้นะคะ เปิดด่างดีมากค่ะ เปิดด่างดีมากเลย เปิดด่างดีมากๆนะคะ อ่ะ ฝักนี้ ฝักนี้ ฝักนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ อ่า อันนี้จะเอามาเพาะ เพาะไว้นะคะ เพาะไว้ที่กระถาง นี่ด่างดีมาก ด่างดีมาก อ่ะ ฝักนี้ ยาวๆแบบนี้นะคะ อ่า ก็คืบกว่าๆเลยนะคะ คืบกว่าๆฝักใหญ่ๆกันเลย อ่า แล้วก็จะมีเมล็ดที่เขาร่วงมาแล้วนะคะ นี่ได้เยอะมากเลย อันนี้ก็เก็บไว้ทุกวันทุกวันค่ะ อ่ะ ฝักนี้ใครสนใจนะคะ ตัวนี้เชื้อของทับทิมค่ะ อ่า ออกทางม่วงดำแดงนะคะ ตัวนี้ อ่า อากาศหนาวสวยมาก อ่ะ อันนี้ให้ที่แปดร้อยนะคะ แปดร้อยจะส่งฟรีนะคะ เชื้อดีเลย แปดร้อยจัดส่งฟรีค่ะ ใครสนใจนะคะ โทรหานุชได้ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า ค่ะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ